ค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวเจลลี่ทอมมี่นะคะ จะเป็นเจลลี่บีนก็ไม่ใช่แต่เราขอเปรียบเสมือนนะคะ ซื้อที่เซเว่นได้ทุกสาขาแต่อาจจะมีบางสาขาเท่านั้นนะคะ อันนี้เราซื้อมาห้าถุงก็เอามาใส่ในกระปุกนะคะ แล้วก็ตัดอย่างเรียบร้อยเลย จะมีแค่ห้ารสนะคะ ก็จะเป็น ส้ม เลมอน แล้วก็สตรอเบอรี่ แอะไม่ใช่แอปเปิลสิ อะไรแล้วอะสับปะรด แล้วก็องุ่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ขอเขย่าก่อนนะคะ โอเค ปิดเลย ได้รสส้มนะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่ นี่รสส้ม นี่รสส้มนะคะ orange กินกันเลยนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม โอเค โอเคนะคะ กินกันเลย อร่อยนะคะ รู้สึก ชอบรสส้มแล้วก็รสเลมอนนะ นี่ ค่ะ เดี๋ยวไปดูรส ต่อไปเลยค่ะ รสมะนาวหรือ เลมอนนั่นเองนะคะ กล้องอาจจะไม่โฟกัสนะ เดี๋ยวกินกันเลย อร่อยนะคะ อร่อยมากเลย เราชอบเลมอน คือเราเคยกินมาตั้งนานแล้วอะ แต่ไม่เคยได้รีวิวเลย ค่ะเป็นคลิปแรกนะที่เรารีวิว อร่อย ไม่ต้องซื้ออันแพงๆที่ว่า ไม่อร่อยเสียตังค์สองร้อยกว่าบาท อันนี้ ซื้อห้าถุงก็ห้าสิบเองค่ะ เยอะด้วยนะคะ ถุงละสิบบาทจะซื้อถุงเดียวก็ได้นะคะ ค่ะเดี๋ยวไปดูรสต่อไปกันเลย ขอเขย่าก่อน นี่เล่นสนุกกับน้องได้นะ ได้รสนี้ละ ขออนุญาตดูนะคะ ขอเอาอันนี้แล้วกัน ค่ะเป็นรส เอ่อ สับปะรดนะคะ โอเค มากินกันเลย อร่อยค่ะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่า หอมหวานมาก กลิ่นสัตว์กลิ่นสับปะรดนี่มาแรงเลย เดี๋ยวไปดูอัน เออ รสต่อไปกันเลยค่ะรสต่อไปนะ จะเป็นรสอันนี้ รส เออ อะไรแล้วอะองุ่น กินกันเลยนะคะ อร่อยมาก เราชอบรสองุ่นมากนะคะ ค่ะ รสสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นรสนี้นั่นเอง เออ สตรอเบอรี่นะคะ เดี๋ยวเราเอาให้ดู ค่ะ เดี๋ยวกินกันเลยค่ะ ก็ดีเหรอคะ แต่เราไม่ค่อยชอบค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเรียงอันดับให้ดูนะคะ ว่าอันไหนชอบมาก อันไหนชอบน้อยนะคะ ค่ะ อันดับที่ห้าก็จะเป็นรสนี่นั่นเองนะคะ เออ อะไรล่ะ สับปะรดนั่นเอง ก็อันดับที่สี่ก็จะเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ อันดับที่สามก็จะเป็นรสส้มค่ะ อันดับที่สองก็จะเป็นรสเลมอนค่ะ อันดับที่หนึ่งนะที่เราชอบมากก็คือ รส เอ่อ องุ่น คือเราไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อนะคะ แค่ซื้อลูกอมแค่สิบบาทมาเล่นกันที่บ้านก็คุ้มแล้วค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย